สวัสดีครับ ผมอดีตทหารพรานอำนาจกองร้อยทหารพรานจู่โจมเก้าหกสี่ค่ายปักธงชัยนะครับผม หลังจากที่ ผมได้ทำคลิปบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการ ปฏิบัติงาน หรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ในสนามรบของ ฝ่ายเรามาประมาณหนึ่งแล้วเนาะ มาวันนี้ก็ อยากจะ เล่าเรื่องราวอีกฝากฝั่งหนึ่งของ บรรดาชนกลุ่มน้อยที่เขา ตั้งฐานมีฐานที่มั่นอยู่ตามแนวตะเข็บพรมแดนของบ้านเรานี่แหละ ซึ่งจากการที่ ได้อยู่ปฏิบัติงานในพื้นที่ตรงนั้นมันนานหลายปีเนาะก็พอ จะรู้เรื่อง ของพวกเขาเหล่านี้บ้าง แม้จะไม่ลึกซึ้งแต่ก็ พอมีเรื่องเล่าให้ฟัง <laughs> ปกติแล้วเนาะก่อนการ ปฏิบัติงานหรือว่าก่อนที่เราจะลงพื้นที่ รับผิดชอบพื้นที่ที่ เราได้รับมอบหมายมานะทาง หน่วยเหนือเขาจะ มีลิสต์รายชื่อ ของบุคคลหรือว่ากลุ่มบุคคลต่างๆที่มีอิทธิพลหรือว่า มีพฤติกรรม ที่ทำผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการค้าขายผิดกฎหมายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าอาวุธสงครามหรือว่าการค้ายาเสพติด อาจจะเป็นผงขาวหรือว่าอาจจะเป็นพวกฝิ่นดิบอะไรประมาณนั้น ซึ่งสมัยก่อนนี่มัน ยาบ้านี่มัน ยังยังยังไม่ใช่ อะไรที่แพร่หลายเหมือนทุกวันนี้เนาะ อย่างที่นิยมที่สุดในยุคนั้นก็คือเฮโรอีนแล้วก็ฝิ่นดิบนี่แหละ ซึ่งฝิ่นดิบนี่ส่วนมากมันจะเป็นชาวเขาอยู่ในพื้นที่นี่แหละที่เขาเอา ปลูกไว้ขายแล้วก็ปลูกไว้เสพเองอ่ะ ซึ่งฝิ่นดิบนี่เนาะ มันมีกลิ่นมีควันที่ มีเอกลักษณ์ของมันอยู่ ก็คือถ้าเราเดินผ่านไปในหมู่บ้านเนี่ยถ้าเรา บ้านไหนที่เขาสูบเขาเสพเนี่ยเนาะเราเดินผ่านไปเราได้กลิ่นเราจะรู้เลย ว่าบ้านไหนสูบฝิ่นหรือว่าคนไหนสูบฝิ่นยิ่งสภาพคนที่เขาสูบเนาะ ถ้าเราเดินมาเนี่ยเดินสวนทางกันในหมู่บ้านเนี่ย เห็นปุ๊บรู้เลยเพราะว่าเนื้อตัวเขาจะผอมแล้วก็เหลือง ซึ่งก็เป็นผลมาจากการเสพติดนี่แหละเพราะว่ามัน เหมือนเขาไม่ค่อยจะกินข้าวกินน้ำอ่ะก็คือนอนสูบได้อยู่ทั้งวันเมื่อเราเข้าพื้นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เราก็จะ มุ่งหน้าเข้าหาเป้าหมายที่เราเรามีรายชื่ออยู่ในมือแล้วนี่แหละ ก็คือการเข้าไปเพื่อหาทางไปตีสนิทไป ทำความรู้จักคุ้นเคยเขาอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งส่วนมากแล้วกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนาะ จะเป็น คนที่ มีความฉลาดเฉลียวอยู่ในตัวเราเข้าไปหาเขาเขาจะรู้เลยเขาจะรู้ตัวดี ว่าเราเข้าไปเพื่ออะไรประมาณเนี้ยเนาะ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยเวลาเราเข้าไปหาเขาเนาะเขาจะให้ความร่วมมือกับเราดีพอสมควร แต่มันก็เป็น เป็นการให้ความร่วมมือ ในระดับหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่ในระดับที่ ลึกซึ้งอะไร ก็คือเขาคงจะคิดแล้วแหละว่า เขาจะวางตัวแบบไหนเขาจะให้ความร่วมมือกับเราได้ระดับไหนอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าถ้ามันมากกว่านั้นมันก็อาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเขาเอง ซึ่งการที่เราจะไป สร้างความสัมพันธ์หรือว่าไปทำความสนิทสนมกับเขาให้เขาแบบ เกิดความไว้วางใจเราในระดับที่เรียกได้ว่า เขาจะสามารถให้ข่าวเราหรือว่าให้ข้อมูลเชิงลึกเราเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากอยู่ มันก็เสี่ยงทั้งเราทั้งเขาอ่ะ ซึ่งบางครั้งบางคราวเนี่ย การที่จะทำงานให้ได้ระดับนี้เนาะมันก็ต้องใช้ ใช้ความ สนิทสนมส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็ต้องให้ ความจริงใจกับเขาการแสดงออกถึงความจริงใจหรือไม่จริงใจนี่มัน ด้วยความรู้สึกที่ เป็นมนุษย์ด้วยกันเนาะ มันก็ ดูออกว่าใครมาแบบเสแสร้งหรือว่ามาแบบจริงใจจริงๆซึ่งเมื่อเขาไว้เนื้อเชื่อใจเราแล้วเนาะ บางครั้งบางคราวเนี่ยเขาก็จะ เล่าเรื่องราวหรือว่า ข้อมูลเชิงลึกที่บางครั้งเราก็ไม่เคยรู้เรื่องมาเลย ประเภทเขาพูดออกมาแล้วก็มีหลักฐานยืนยันด้วยอะไรประมาณเนี้ย ทำให้เราเนี่ย ถึงกับเออไปเลยอะไรประมาณเนี้ย คิดว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรประมาณนี้เนาะอย่างเช่น ในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีฮอ ที่พ่นสีดำทั้งคันแล้วก็ลงไปที่ฐานเขาแล้วก็ขน <laughs> บางสิ่งบางอย่างขึ้นฮอเต็มลำไปอะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกเนาะว่าเป็นฮอสัญชาติอะไรฮอจากประเทศไหน ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ซึ่งฮอสีดำลำนี้เนาะถึงแม้ผมจะ ได้ดูภาพมีภาพประกอบด้วยแต่ว่าผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่ามันเป็นฮอของประเทศไหน รู้แต่ว่ามันเป็นฮิวอี้นั่นแหละ โอ้ แดดออกแล้วครับขออนุญาตสวมหมวกครับผม เมื่อกี้ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เลยอ่ะ ซึ่งคนที่เขาเอ่อเอารูปภาพเหล่านี้หรือว่าเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าให้ผมฟังก็ไม่ใช่ใครอื่นหรอก เป็นเพื่อนผมนี่แหละ ซึ่งเขาเป็นนายทหารขุนส่าเนาะ เขาเป็น ขุนส่าเขาเรียกว่าแกมปู่หลวง ซึ่งปู่หลวงปู่หลงอะไรเนี่ยก็ ถ้าเป็นยศบ้านเราก็เป็นร้อยโทอะไรประมาณนี้เป็นรองผบร้อย ซึ่งการที่เรามีความสนิทสนมคุ้นเคยกับ นายทหารของขุนส่านี่เนาะมันก็ทำให้เรา ไปไหนมาไหนได้สะดวกอะไรประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ผมรู้จักเฉพาะนายทหารระดับนี้หรอกเพราะว่า ผมรู้จักคนไปทั่วรู้จักคนเยอะ ก็คือในพื้นที่เนี่ยรู้จักตั้งแต่ระดับ ล่างทหารธรรมดา หรือว่าจะเป็นขุนหารเป็นขุนศึก เป็นแกมปุหลงปุหลงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ การที่ผมรู้จักกับนายทหาร ในระดับนี้เนาะก็ทำให้ผมสามารถ เข้าไปในพื้นที่ของเขาเนี่ยได้ แบบไม่มีขีดจำกัดอะตราบใดที่เรายังสามารถกล้าเข้าไปได้อะไรประมาณนี้เขาก็จะปล่อยเรา แต่ว่าถ้าไปในพื้นที่ที่มันเสี่ยงหรือว่า สมมติว่าฐานต่อฐานเขาอยู่ไกลเกินไปเนาะเขาก็จะให้ ทหารขุนส่าไปด้วยประมาณสองคนสามคน เรียกว่าบางครั้งก็ไปด้วยกันคนเดียวอะไรประมาณเนี้ย บางครั้งบางคราวผมเข้าไปในพื้นที่เขาเนี่ยผมก็ไปไปจนสุดแนวอะไรอะเขตอิทธิพลหรือว่าเป็นฐานสุดท้ายของที่เขาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นน่ะ ก็คือถัดจากนั้นไปก็เป็นทหารวาแล้ว บางคราวผมก็เดินไปที่ฐานสุดท้ายของพวกเขานั่นแหละแล้วก็ไป ยืนดูสังเกตการดูฐานทหารว้าที่มันอยู่ใกล้ๆกันน่ะก็ไม่ไกลมากประมาณสักสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรอะไรประมาณนี้มั้ง ก็คือสามารถจะมองไปแล้วก็เห็น เห็นคนเป็นคนอยู่เป็นตัวตัวอยู่แบบชัดเจนนะ ไม่ต้องใช้กล้องส่องอะไร แต่ว่าการที่เราจะไปในลักษณะนั้นเนาะมันไม่ใช่ว่าเราจะเดินขึ้นไปบนฐานเขาแล้วก็ไปยืนแบบยืนทะเลทะล่าสังเกตการดู แบบนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปยืนอย่างนั้นอ่ะเราจะโดนทหารว้าเนี่ยเขาเอ่อใช้ปลสห้าเจ็ดอัดเอา ซึ่งปลสห้าเจ็ดนี่เนาะผมสังเกตดูชนกลุ่มน้อยฝั่งบ้านเราเขาใช้กันเยอะ ฐานใหญ่ๆแทบจะทุกฐานนะมีมีใช้ทุกฐานนะ การที่เราจะไปยืนดูสังเกตการดูอะไรประมาณนี้เนาะก็จะมี ทหารที่ประจำฐานเนี่ย เขาก็จะเดินมาบอกเราบอกว่าสามารถยืนอยู่จุดไหนบ้างที่เขายิงมาแล้วมันไม่ถูกเพราะว่ามันเป็นมุมอับกระสุนอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราก็ต้องเชื่อเขา ส่วนมากฐานของทหารขุนส่าเนี่ยเนาะหรือว่าฐานของชนกลุ่มน้อยโดยทั่วไปอ่ะ เขาจะตั้งฐานที่อยู่บน ยอดจุดสูงสุดของดอยก็คือส่วนที่มันแหลมๆสุดนั่นแหละ รอบฐานเนี่ยเขาจะแบบถากถางพื้นที่การยิง แบบโล่งเตียนไปหมดอ่ะ แล้วก็เขาจะทำรั้วไม้ไผ่ขัดกันไว้อย่างเงี้ย สี่ชั้นห้าชั้นก็แล้วแต่ฐาน รั้วมันจะสูงประมาณหน้าอกหรืออาจจะ เสมอหัวเราเนี่ย ทางเข้าเขาจะทำซิกแซกไปมาอย่างเงี้ย แล้วในช่องว่างระหว่างรั้วเนาะเขาจะทำ ขวากไม้ไผ่ยาวประมาณสักคืบกว่าๆเนี่ยแบบแบบเล็กๆขนาดเนี้ยแหลมเปียบเลย เขาจะวางแบบปักไว้เต็มพืชไปหมดอะเต็มพื้นที่ทุกช่องอะทุกช่องของระหว่างรั้วไม้ไผ่อะ ซึ่งถ้า คนไม่มีประสบการณ์เนี่ยเนาะ สมมุติว่าถ้าจะเข้าตีฐานเขาเนี่ย ถ้าสามารถใช้อาวุธหนัก ทำลายรั้วที่กั้นๆเป็นแนวของเขาเนี่ยได้เนี่ยแล้วเราจะคิดว่าเราจะวิ่งชาร์จเข้าไปเลยเนี่ย ผมว่าถ้าไปในลักษณะนั้นก็ โอกาสที่จะโดนขวากไม้ไผ่อันเล็กๆเนี่ยเนาะมันก็สูงมากวิ่งไปเนี่ย หลังเท้าเนี่ยทะลุแน่นอน ยิ่งถ้าวิ่งไปแล้วก็เผื่อมีอะไรแล้วก็เราพุ่งตัวหลบนอนลงพื้นหมอบอะไรเงี้ยเนาะ โอกาสที่เราจะ กลายเป็นเม่นนี่สูงมาก ก็คือมันก็คงจะปักไปทั่วทั้งทั้งตัว นอกจากสภาพฐานโดยทั่วไปเนาะนอกจากจะมีคูเลตมีบังเกอร์อะไรเป็นปกติของเขาแล้ว เขาก็จะทำแบบ บ้านพักอ่ะเป็นหลังเป็นหลังกระจายอยู่ภายในฐานเขานั่นแหละ สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกมีเมียเนาะ ทหารขุนส่านี้เขาอนุญาตให้พาลูกพาเมียมาอยู่ภายในฐานได้ ก็คือทำกระต๊อบอยู่ต่างหาก คนที่ไม่มีลูกไม่มีเมียเนาะอยู่กัน สามสี่คนหลังหนึ่งก็ว่ากันไปส่วนคนที่มีครอบครัวก็อยู่เป็นแบบเป็นครอบครัวนั่นแหละทำมาหากินกัน ก็เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูไปตามภาษา เช้าขึ้นมาก็พาลูกเมียลงไป ทำไร่ข้าวหรือว่าเป็นไร่ข้าวโพด บางครั้งก็อาจจะอยู่ตีนฐานนั่นแหละบางครั้งก็อาจจะอยู่ดอยคนละลูก พอเย็นมาก็พากันกลับเก็บผักเก็บ ฟักทอง หรือว่า กับข้าวที่หาได้ในระหว่างทางหรือว่าที่ทำไว้อยู่ในไร่อะไรประมาณนั้นน่ะ เอากลับมาหุงหาสู่กันกิน ซึ่งอาหารการกินเขาเนาะ ผมไปบางฐานเนี่ย เอ่อ เขาจะไม่มีอะไรมากอ่ะก็คือจะมีแค่ต้มผักกาด ต้มผักกาดเขาก็คือ เอาหม้อมาตั้งไว้แล้วก็เอาน้ำมัน น้ำมันเป็นส่วนมากจะเป็นน้ำมันหมู บางครั้งก็เป็นน้ำมันพืช ซื้อไปจากฝั่งเรานี่แหละใส่น้ำมันหน่อยนึง อพอน้ำมันร้อนเอาเกลือลงเอาน้ำลงแล้วก็เอาผักลงแค่นั้นแหละ ก็คือต้มผักของเขาแล้ว บางครั้งก็อาจจะมี เป็น มันอลูเนาะเขาเอามาตำตำใส่พริกใส่เกลือใส่ใบหอมบ้างนิดหน่อยแค่นั้นน่ะ เออ เออมันอลูนี่มันก็คือมันฝรั่ง <laughs> แถวนั้นเขาเรียกมันอลู หรือพื้นที่ตรงไหนที่เขาเรียกเป็นอย่างอื่นก็ท่านใดที่มีความรู้เรื่องนี้ก็สามารถเม้นมาเล่าสู่กันฟังได้นะครับผม เขาก็อยู่กินกันแค่นั้นน่ะ ซึ่งบางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าผมขึ้นไปบนฐานเขาเนาะ ไปในจังหวะที่เขากำลังกินข้าวอยู่อะไรประมาณเนี้ย พอเห็นผมขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเอาปลาปลากระป๋องออกมาเปิดให้กิน ซึ่งเขาก็คงจะด้วยความเกรงใจหรืออะไรประมาณเนี้ยคิดว่ากลัวเราจะกินแบบเขาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลย คิดว่าเอาของดี ของเขามาให้เรากินหน่อยอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเขาเห็นกับ ว่าเราคุ้นเคยกับปลากระป๋องหรือเปล่าไม่รู้เนาะ <laughs> เขาก็เลยเอาปลากระป๋องมาให้กิน ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเขามีน้ำจิตน้ำใจอ่ะ แต่ว่าครั้งไหนที่ผมขึ้นไปหาเพื่อนผมคนนี้เนาะ ถ้าเป็นนอนค้างคืนสองวันสามวันหรือว่าสองสามคืนอะไรประมาณเนี้ย พอเย็นมาเนี่ย เขาก็จะสั่งลูกน้องไล่จับไก่อยู่ในฐานนั่นแหละก็คือไก่ที่เขาเลี้ยงกันไว้นั่นแหละ เพื่อเอามาฆ่าทำเป็นอาหาร สู่กันกิน ซึ่งผมไปทีไรก็ไก่ตายทุกทีอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ซึ่งบางครั้งขึ้นไปก็ ซื้อข้าวซื้อของไปฝากเขาด้วยอาจจะเป็น พวกบุหรี่ หรือว่าเป็น เป็นขนมเป็นน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ย ในบางครั้งบางคราวนี่เนาะถ้าเผื่อเขาเขาได้ข่าวว่าทหารว้าจะเข้ามาตีหรือว่ามีทหารว้ายกกองกำลังมาเข้ามาเพื่อจะ เปิดศึกแย่งชิงพื้นที่กัน เขาก็จะ อพยพลูกเมียเขาอะ ทั้งลูกทั้งเมียหรือว่าเป็น สมบัติที่มันเคลื่อนย้ายได้เป็นไก่เป็นหมูอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะเอาไก่มัดใส่ กระบอกไม้ไผ่เข้ามาแล้วก็ ถ้าเป็นหมูเขาก็เอาเชือกมัดจูงมา พาลูกพาเมียข้ามมาฝั่งไทยกันหมดมาอาศัยอยู่ตาม แนวพรมแดนนั่นแหละ ตามหมู่บ้านชาวเขาต่างๆที่เขามีญาติอยู่ ซึ่งจากประสบการณ์ตรงนี้เนาะบางครั้งเราไม่ต้องไปหาข่าวอะไรให้มันยุ่งยาก ก็คือถ้าเรา อยู่ในพื้นที่แล้วเราเห็น การอพยพของบรรดา ชาวบ้าน ที่อยู่ในพื้นที่ของเขาอ่ะเข้ามาในฝั่งไทยเยอะๆเนี่ย เดาได้เลยว่า มันจะมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอีกไม่นาน ภายในเร็วๆนี้แหละอะไรประมาณนั้นนะ นอกจากนั้นนะเนาะ ผมสังเกตดู ฐานที่ระดับ แกมปู่หลวงหรือว่าปู่หลวงเขาอยู่เนี่ยมันจะเป็นฐานใหญ่แล้วก็ส่วนมากจะอยู่ติดแนวพรมแดนของฝั่งเรา ฐาน ประเภทนี้มันจะมีเป็นเหมือนเป็นที่พักเสบียงเขาด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผม เห็นมานะตามฐานใหญ่ๆเหล่านี้ เขาก็จะมีคุก แต่ว่ามันไม่ใช่คุกที่เขาทำเป็นอาคารหรือว่าเป็นแบบที่ขังกรงแล้วแล้วก็ทำมีหลังคาไว้บนพื้นดินอะไรประมาณนี้นะ มันเป็น คุกใต้ดินอ่ะ ซึ่งมันอาจจะอยู่กลางฐานหรือว่าอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของภายภายในบริเวณฐานนั่นแหละ เขาจะทำแบบ ทางลงอ่ะรูลงอ่ะเขาจะทำประมาณคนลงไปได้อ่ะแล้วก็แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเนาะ เขาจะทำเป็นเป็นโพรงใหญ่ขุดเป็นโพรงใหญ่อ่ะ ความสูงก็ประมาณ สองช่วงตัวคนอ่ะประมาณว่า เราจะกระโดดขึ้นมาเกาะข้างบนไม่ได้ละประมาณเนี้ย ซึ่งการที่ คนที่ถูกขังอะเนาะ มันจะไม่สามารถออกมาได้ ข้างบนเขาจะทำเป็นฝาไม้ขัดแตะปิดไว้ ถ้าจะออกมาก็คือต้องเจาะเป็นอุโมงค์ทะลุออกมาอะไรประมาณนั้นแหละแต่ว่าคนที่ถูกขังเนาะก็ไม่มีเครื่องมืออะไรกันอยู่แล้วจะใช้มือเปล่าๆมันก็ขุดมันมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ ซึ่ง คุกตรงนี้เนาะ เขาจะเอาไว้ขัง คนที่ทำความผิดหรือว่า บางครั้งบางคราวก็อาจจะเป็นเฉลยที่เขาจับมาได้ แต่มีอยู่เคสหนึ่ง ที่ผมขึ้นไปหาเพื่อนผมนี่แหละ แล้วเขาก็บอกว่า เขาเพิ่งประหารชีวิต ลูกน้องเขาไปสองคน ซึ่งตอนที่ผมขึ้นไปนั้นเขาประหารเรียบร้อยไปหมดแล้วเขาก็เลยพาผมไป ดูหลุมฝังศพ ผมก็เดินไปดูเขาแหละแต่ว่าไม่ได้ดูแบบใกล้ชิดก็แค่มองเห็นว่าเอออยู่ตรงนั้นนะอะไรประมาณนั้นเอง จากการสอบถามเขาเนาะเขาบอกว่า ลูกน้องเขาสองคนเนี่ย พากันข้ามไปฝั่งไทยแล้วก็ไป ปล้นทรัพย์ปล้นชิง ร้านค้าในหมู่บ้านชาวเขาที่อยู่ฝั่งเรานั่นแหละแล้วก็ยิงเจ้าของบ้านนี่ตายคนหนึ่ง แต่ตัวเมียนี่เขาไม่ได้ยิงก็คือเขาฆ่าตายไปคนหนึ่งเสร็จแล้วได้ทรัพย์สินแล้วเนาะเขาก็ หนีเข้ามาในฝั่งพม่ากลับมาฐานเขาอ่ะ เขาก็คงจะคิดว่าไม่มีใครจำได้หรือว่า ไม่มีใครรู้จักเขาอะไรประมาณนี้มั้งเนาะ แต่บังเอิญว่า ตัวคนเมียเนี่ย เขาจำได้ว่าเป็นทหารขุนส่าแล้วก็อยู่ฐานนี้อะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยขึ้นมาแจ้ง จากการที่ เขาตรวจหาหลักฐานเนาะในที่นอนที่พักเขาอ่ะก็ไปเจอนาฬิกาของคนตายแล้วก็ทรัพย์สินบางส่วนที่เขาปล้นมาได้นั่นแหละ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เข้าใจจริงๆเนาะว่า ทำไมเขา เก็บทรัพย์สินเหล่านี้ไว้ อาจจะเป็นด้วยความชะล่าใจ ซึ่งจากการสอบสวนนะเนาะเขาก็บอกว่าลูกน้องเขาก็ยอมรับว่าเป็นคนไปปล้นเขามาอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีหลักฐานมีอะไรด้วยไง เขาก็เลยเอาไปขังคุก คุกใต้ดินที่ผมว่านี่แหละ แล้วก็การลงโทษทหารที่กระทำความผิดในลักษณะนี้เนาะก็คือ ออกจากฐานของตัวเองไปแล้วข้ามไปฝั่งไทยไปปล้นฆ่าชาวบ้านแล้วก็หนีกลับมาเนี่ย โทษก็มีอย่างเดียว ก็คือการประหาร แต่ว่าการประหารทหารของเขาเนี่ยในในเคสเนี่ยเนาะมันไม่ใช่เป็นการเอาไม้ไผ่ทุบเอาเหมือนที่เขา ประหารพลเรือนที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนโน้น ในการประหารครั้งนี้ ก่อนถึงวันประหารเนาะเขาก็ทำ เหมือนเดิมนั่นแหละก็คือให้กินข้าวสี พอถึงวันประหารน่ะคนที่ประหารก็ไม่ใช่ใครหรอก เขาก็ให้คนที่มีความสนิทสนม กับนักโทษประหารนั่นแหละ ก็คือมีพี่มีน้องก็ให้คนพี่หรือคนน้องเนี่ยเป็นคนยิง หรือว่าถ้าไม่มีพี่ไม่มีน้องอยู่ในฐานนั้นเนาะ เขาก็ต้องมีเพื่อนเพื่อนเขาก็ต้องเป็นคนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับเขาก่อนที่เขาจะมาเป็นทหารน่ะคนนั้นน่ะก็ต้องเป็นคนยิง ซึ่งก็คงจะเป็นการให้เกียรติ คนตายครั้งสุดท้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ว่าให้ต้องตายด้วยเงื้อมือของคนที่เขาสนิทสนมหรือว่า คนที่เขารักอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ผมก็คิดไปเอง <laughs> แต่จากการสอบถามเนาะเพื่อนผมก็บอกว่าอ๋อมันมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกเขาว่า ก็คือ การที่ให้ บุคคลเหล่านี้เป็นคนยิงเนาะเป็นคนประหารก็คือเขาใช้ปืนยิง ก็เพราะว่าสักวันหนึ่งอ่ะไม่ว่าจะเป็นพี่เขาหรือว่าเป็นน้องเขาหรือว่าเพื่อนเขาอ่ะ ก็จะต้องกลับบ้านและเมื่อกลับบ้านคนเหล่านี้แหละ ก็จะเป็นคนไปส่งข่าวให้ญาติพี่น้องให้พ่อแม่เขาได้รับรู้ได้รับทราบเองว่าคนนี้ตายไปแล้ว แต่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรนั่นก็ แล้วแต่คนที่เขาจะไปบอกกันเนาะ ซึ่งผมมาคิดดูแล้วมันก็ ฟังดูก็มีเหตุผลเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนาะกฎระเบียบหรือว่ากฎข้อบังคับต่างๆของพวกเขาเนี่ยผมสังเกตดู ไม่ว่าจะเป็นทหารว้าหรือว่าเป็นทหารไทยใหญ่นะเขาจะมีความเคร่งครัดมาก ซึ่ง ผมเคยคุยกับนายทหารของทหารว้าอยู่คนหนึ่งเขาก็บอกว่า รู้สึกว่าผมจะเคยเล่าไปแล้วด้วยตรงเนี้ย ที่ว่าทำตัวอย่างให้เห็นดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยก็เคยยิงทิ้งยิงให้ดูเลย ดีกว่าไปพร่ำสอนอยู่ แต่ก็พอสรุปได้ว่า ไม่ว่าที่ไหนเนาะก็ต้อง บ้านมีกฎบ้านเมืองมีกฎเมืองอะไรประมาณเนี้ย ในเมื่อ กฎกติกาเขาเป็นอย่างนั้นนะเนาะ เขาก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นแหละ เพราะว่าเขาก็มีสายการบังคับบัญชาของเขาอยู่ สำหรับในคลิปนี้นะครับผม ก็ต้องขออภัยที่ไม่สามารถจะเอ่ยชื่อ บุคคลในเหตุการณ์นี้ได้เนาะเพราะว่ามัน เขายังมีชีวิตกันอยู่ แล้วก็เหตุเกิดก็ ในพื้นที่ฝั่งพม่านั่นแหละ เอาเป็นว่าอยู่ในเขตแนว ชายแดนฝั่งจังหวัดเชียงรายก็แล้วกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ติดตามให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ